ชายทั้งทั้งกองเลยค่ะ
อ่า
วันนี้ก็เช่นกัน
วันนี้ฉันเป็นผู้หญิงค่ะ หนู
ก็คืออันนี้สวยกว่า แต่สวยสุดในแถวๆนี้
ทำยังไงดีคะเขาจะเขาเขาเขาดูแคลนหนูไปแล้วค่ะคุณพี่
ไม่ใช่ค่ะ
หนูสวยคุณสวย
โอเค ขอบพระคุณแต่ตาคุณพี่ไม่มองหนูเลยนะคะ
มองไม่เผื่อว่าว่าไง
สวยไหมคะ
สวย
ขอบพระคุณค่ะ
สวยจริง
ขอบพระคุณค่ะ เออ เอออ่ะคุณฝนในเรื่องนี้ นอกจากแบบว่าเมื่อกี้เราบอกว่าอุ๊ยเราทำอะไรทำเลย
คนมั่นอกมั่นใจค่ะ
เป็นคนมั่นอกมั่นใจ ความท้าทายในเรื่องนี้เป็นอย่างไรคะ
ก็ดูจาก line up ก็คือความท้าทายของหนูค่ะได้ให้ทำงานกับพี่ๆทุกคนก็คือแบบเราจะต้องมี skill การอดทนต่อมขำเราจะต้องลึกเป็นพิเศษค่ะ
เออ อ่า เราจะต้องไม่ไม่ไม่หัวเราะออกมา
เราจะต้องไม่หลุดขำไม่งั้นเราจะทำงานยากขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า มาต่อกันที่หนึ่งหนุ่มของเราดีกว่า พี่ชิน พี่ชินกับตะวันฉายนี่ วันนี้พระเอกไม่มา พี่ชินหล่อคนเดียวได้เลย
โอ้ยมีพี่ๆอีกตั้งหลายคนที่หล่อครับ
ใช่ไหมล่ะ
นี่น้องชายผมก็โอ้โหดูวันนี้แต่งตัวแต่งสูทมานี่
เออ โอ้ใช่ไหมล่ะ
ดีนะมีสูตร
นะฮะทำไม
ค่ะ
ตอนแรกผมถอดสูตรเขาบอกน้องน้องตั๋วที่นี่ขายยังไง เหมือนพนักงานเมเจอร์ว่า
เออ
ครับก็
อ่ะ
happy มากครับ เพราะว่าจริง ๆ เคยร่วมงานกับพี่พิงในรายการหนึ่งอยู่แล้วครับ แล้วก็พี่พิงก็จริง ๆ ชวนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเอ้ยถ้ามีโปรเจกต์อะไรอีกก็ก็ร่วมกันนะแล้วพอดีช่วงนั้นผมทำบ้านอยู่พอดีด้วยฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้องต้องใช้เงินก็เลยรับไม่งั้นจริง
อ่า
ๆ ก็ไม่ค่อยอยากทำงานกับพี่พิงเท่าไหร่ใช่เพราะว่าเคยทำงานแล้วไง
อ่า ค่ะ
แล้วก็มันก็เออโอเคอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย <laughs> นี่ keep character ตั้งแต่รายการยันวันนี้เลยนะที่เราเล่นกันอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ happy ครับ พอเป็นพี่พิงปุ๊บผมก็ say yes เลยทันที
อ่า
ใช่
ยิ่งพอมีเรื่องเงินเข้ามา
โอ้อันนี้สำคัญกว่า
เออเห็นไหมล่ะนะคะอ่ะกับบทบาทของตะวันส่อง
ครับ ครับ ครับ
อ่า เขาบอกว่าต้องต่อยมวยกับคุณแสนด้วย
ใช่ครับก็
อ่า มันยังไงจ๊ะ
ก็จริง ๆ ตัวละครก็จะเป็นนักมวยที่ค่อนข้างดังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นเหมือน Final Boss ของ
อ่า
ของตัวพระเอก
อ่า
เป็น Final Boss ของตัวพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะมีเรื่องราวการแบบข่มกันมาการแบบเอ่อปั๊บกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
จนตอนสุดท้ายก็ก็เป็นเรื่องของที่เราจะต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ว่าก็จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยววันนี้ได้รู้กันแน่นอน
Yes sir
นะคะ ต่อกันที่กระสู้ดีกว่าค่ะ คุณอาไทย
ครับผม
คุณอาไทย คุณอาไทยวันนี้คุณคุณได้รับบทเป็นเพื่อนของพระเอก
ครับผม
อ่า วันนี้พระเอกฝากฝังอะไรคุณมูมูมาไว้ไหมคะ
เขาฝากฝากให้มอบความอบอุ่นให้คุณมูมูครับผม
แล้ววิธีการมอบความอบอุ่นนั้น เราสามารถแสดงบนเวทีนี้ได้ไหมคะ
ไม่ว่าจะกอดจะหอมอะไรเงี้ยเขาอนุญาตให้ผมทำแล้ว
หรอคะ คุณฝนคุณอนุญาตไหมคะ
น้องน้องรักอยู่แล้วค่ะ
อ่
อ่า
อ่า
า อุ๊ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
อ่า อ่าเคลียร์กันเอง
เออ
แม่อันนี้รอรอเล่นครับรอเล่น
เอาล้อเล่นล้อเล่นเออ
ใช่
ไทยข่าวผู้หญิงมึงเยอะมากเลยนะปีที่แล้วเนี่ย
เออ
มึงใจเย็นๆ
ค่ะ
นะ
มึงกองสื่อเขาเยอะ
เออ
มึงจะเอาอีกดอกหนึ่งเหรอ
เออ
วันนี้แค่บ้านไฟไหม้ก็พอแล้วไม่เอาไม่เอาข่าวอื่นแล้วพี่
แล้ววันนี้เปิดต้นปีมาเอาเลย
ครับผม
เออ พร้อมเป็นข่าวยังคะปีนี้
เป็นข่าว
ข่าวดีข่าวดี
ข่าวข่าว
ข่าวดี
อ๋อข่าวว่า
นี่ไง
สำหรับร้อย
หนัง
ภาพยนตร์
หนังร้อยล้าน
ล้าน
ร้อยล้าน
ครับผม
เออ
ภาพยนตร์
พร้อมครับ พร้อมครับ
พระเอกร้อยล้าน
ใช่ไหมล่ะ
พร้อมครับ ครับผม
เออนะคะอ่าผ่านกันไปกับอีก 3 คนแก๊งนี้เขาบอกว่าเป็นแก๊ง fight coach ของพระเอกของเรา อ่า ก็จะมีพี่ยัดพี่ต้าแล้วก็พี่โจ๊กนะคะ เป็นยังไงบ้าง แต่ละคนมีแบบจุดเด่นความสามารถพิเศษยังไงบ้าง
น่าจะเป็นจุดด้อยมากกว่าครับ
ค่ะเอาเป็นจุดด้อยที่เด่นก็ได้ค่ะ
ใช่ครับจุด
เออเป็นเรื่องไหนดีจ๊ะ
จุดด้อยที่เด่นก็คือว่าเราเป็นนักมวยเก่าแล้วก็มาเปิดค่ายมวยด้วยกันในเรื่อง
อ่า อ่า
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยคือเกิดอุบัติเหตุจากการเป็นนักมวย
ค่ะ
จนอย่างผมเนี่ยก็คือโดนเตะสะบัดจนเดินหน้าไม่ได้
เออ อ่า
เวลาจะไปไหนต้องเดินถอยหลังก็
อ่าต้องเดินถอยหลัง
ก็เลยเป็นจากนักแสดงนำเป็นนักแสดงถอย
อ่า
ครับผม
นะคะ
คนนี้เขาก็มีอ่ะพี่โจ๊กเล่า
โอเค อ่า พี่โจ๊กมีอะไรคะ
ก็ผมเป็นนักมวยที่โดนต่อยจนประสาทหน้ากลับ คือถ้าอารมณ์ดีจะร้องไห้ ถ้าอารมณ์เสียจะหัวเราะ
อ่า แล้ววันนี้พี่
พุทหัวเราะหัวเราะ
เออ เออ
ร้องไห้ หัวเราะ ร้องไห้ หัวเราะ ร้องไห้ หัวเราะร้อง
เอายาให้กูแดกเลยดีกว่า
เออ ให้ไปดูกันในภาพยนตร์ดีกว่า นะฮะ รับรองว่า character น่าสนใจ
เออเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ
ยังไงคะ
ท่านสื่อมวลชนและแฟนภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นการแนะนำตัวละครของสองอาจารย์นะครับ
อ่า
คนสุดท้ายผมภูมิใจนำเสนอมากเดี๋ยวคุณดูนะ
เออ
พอเขาพูดปั๊บนะ พวกคุณแทบจะวิ่งออกไปจองตั๋วไม่ทัน คอยดูเขาพูดถึง character ของเขา
อ่า
สองคนนี้ว่าเด่นแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูคนนี้ คนนี้นะผมแบบภูมิใจมากเลยอะเขาพูดนะ ผมเชื่อว่าหนังผมจะต้องมีร้อยล้านอย่างต่ำอ่ะมึงพูด
ใส่สูตรกันก็ไม่บอกกูด้วย
เออ
ไหนบอกรักกัน ไม่มีใครพิมพ์บอกกูสักคน
ค่ะ
พ่อค้าเสื้อวินเทจแล้วเนี่ย
แม่
เอาพูดถึง character หน่อยพี่ยัด
อ่า พูดถึง character
ครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่แจ็คเดอะโกส
อ่าใช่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 ครับผมสวัสดีครับ
พี่ชายผม
กูให้มึงมาโปรโมทหนัง มึงเสียไปโปรโมท The Ghost เรตติ้งเขาเยอะอยู่ก่อนแล้ว
เออ
มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ต้องทักทายก่อน
เออ
มึงหวังเรื่องหน้าเขามึงข้ามเรื่องนี้เลยเหรอ
ครับผม
ในเรื่องนี้เจอผีไหมคะ
ก็อ่า
พี่แจ็คครับ พี่แจ็คครับได้เลยในเรื่องนี้ มีผีไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปดูใน ดูในโรงครับพี่
อ่า
เดี๋ยวไปดูในโรง
เออ
ครับก็เรื่อง
ผมรับ
character หนังกูก็ไม่ต้องเอาแล้ว ไป The Ghost กันแล้ว
เออ
อ่ะ
ครับ
อ่ะพี่ยัดสักนิดหนึ่งซี
ก็ในบทเป็นสนั่นครับ
ของเรา อ่า
เป็นเจ้าของค่ายมวยที่ร่วมทำกับเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหลานครับ
อ่า
ครับผม
ความสามารถพิเศษ คนนี้เขาบอกว่าเขาเดินหน้าไม่ได้ คนนี้เขาอารมณ์ย้อนแย้งเราความสามารถพิเศษคืออะไรคะ
หูตึงครับ
หูตึง
หูตึง
ค่ะ
เวลาใครพูดอะไรก็ไม่ได้ยินไม่รู้เรื่อง
แล้วตอนนี้ได้ยินไหมคะ
ต้องอ่านปากครับ
ต้องอ่านปากเออ
ไหนลองพูดเลยครับแต่ผมลองอ่านปาก
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ตึงจริงๆอ๋อดูด้านหน้าบอกขอโทษทีครับ
อะไรอ่ะ ปากมองตรงไหนคะ ปากค่ะปากอยู่นี่ค่ะเออพี่ยัดนะคะ
อ๋อขอโทษขอโทษทีขอโทษที ครับผม
พี่จินโดนเส้นแล้วนะคะ
ครับ
พี่จินเสียเส้นแล้วนะคะ
แล้วไม่คือประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อะไร
แล้วทุกวันที่ไปถ่ายอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ซะทุกวันอ่ะ
ค่ะ เหรอคะ
โอ้โห แล้วทำงานแบบโอ้แล้วแบบเข้าซีนกับเขาสามคนนี่คือเป็นอะไรที่อย่างที่ฝนบอกเลยฮะ
เออ
คือเราต้องมีสติสูงมากในการทำงานกับเขา
เออ ค่ะ
แต่ว่าสนุกมาก
อ่า
happy มากใช่
ฉันต้องรอติดตาม
ครับ
ใช่ไหมคะ สรุปได้ยินยังคะพี่ยัด
อ่ะได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว โอเค
แต่หัวเราะดังมาก
อ่า มาต่อกันที่พี่พิงดีกว่าค่ะ พี่พิงขาทำไมถึงแบบว่าได้กลับมาทำภาพยนตร์เรียกว่าเรียกเสียงฮาให้แฟนๆอีกหนึ่งครั้งในปีนี้
เดี๋ยวนะคำถามหรือคำด่าเมื่อกี้
ค่ะ อ่า
ทำทำไมถึงได้กลับมา
ทำไมถึงได้กลับมา เออ
อะไรอะไรที่เป็นแรง
คือ
แรงบันดาล
บันดาลใจ
อ่าอ๋อแรงบันดาลใจ
ใจไงพี่พิงค่ะ
คือผมเนี่ยรู้สึกตัวเองว่าหนังตลกนักมวยเนี่ยมันห่างหายจากหน้าจอโรงภาพยนตร์ไปนานแล้ว ไม้ตัวเดียวก็พอแล้ว
อ่า ค่ะ สื่อมวลชนเริ่มสัมภาษณ์กันได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากดูหนังแบบแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าอีกจังเลย
ค่ะค่ะ
เราเราก็โอ้โหยี่ไม้อะไรใครทำไมเหม็นขนาดเนี้ยเดี๋ยวไม้เหม็นมากเลยโจ๊กผมผมต้องขอโทษสื่อมวลชนอาจจะพูดจาไม่เพราะนะครับ
ค่ะ อ่า
อ่ะกลับมากลับมา
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าหนังแบบตลกแบบมักมวยที่ตลกจังๆ แล้วแบบหัวเราะยาวนานเนี่ยมันหายไปนานแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากดูจังเลย
อ่า
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราแอบพ่วงบางอย่างโฆษณาแฝงไปกับหนังที่เราเคยเขียนบทเนี่ยมันน่าจะได้รับความสนใจมากขึ้นจากสื่อมวลชน แล้วก็คนดูหนังทั่วประเทศนะครับ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย อยากทำเรื่องแสนสนั่นพันสั่นสู้จังเลย
อ่า
แล้วก็โชคดีด้วยนะครับที่ผมได้นักแสดงอย่างเอ่อพี่ชิน พี่โจ๊ก พี่
โจ๊กไหนโจ๊กโจ๊กอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โจ๊กอยู่นี่
พี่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 โจ๊กอยู่นี่ค่ะพี่โจ๊กอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
เอ้าเอานี่มึงชื่อโจ๊กเหรอ
ใช่พี่
ไอ้เข้าใจมาตลอดมึงชื่อโจ๊ก
ดันมาใส่สูตรมันผมไม่ได้ผมบอกแล้ว
เออ
พี่
นะ
เข้าใจผิด
พี่วันวันที่พี่ถ่ายพี่เป็นกำกับจริงใช่ไหม
ผม ใช่ <laughs> คือผมรู้สึกว่าผมเนี่ยโชคดีมากที่ได้นักแสดงกลุ่มนี้มานะครับ คือผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเพราะบอกให้มันทำอะไรมันก็ไม่ยอมทำตามสักคนเดียว เราเลยรู้สึกว่าเหมือนเราไปเที่ยวเล่นกองถ่าย
เออ
แล้วปล่อยให้พวกเขาว่าอ่านบทแล้วก็แสดง แล้วผมก็นั่งมอง นั่งมองแบบไม่อยากสั่งคัดด้วยครับ คือมันสนุกขนาดนั้นเลยอะกับน้อง
เออ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรอบ 7 ปีที่ได้กลับมาทำอีกหนึ่งรอบ
ใช่
อ่ะ ถามถึงอันนี้ดีกว่าหมีแพนด้า อ่าทำไมต้องเป็นหมีแพนด้าคะพี่พิง
อ๋อ เรารู้สึกว่าหมีแพนด้ามันน่ารัก
ค่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์ของคนนอนน้อย ขอบตาดำแล้วทีมงานเราเนี่ยจะนอนน้อยทุกคนนะครับ
อ่า
เราก็เลยว่า
ค่ะ
เอ้ย อยากเอาหมีแพนด้าที่มีสัญลักษณ์เป็นแบบคนนอนน้อยที่มันน่ารักน่ารัก
อืม
ก็เลยเอาไว้ในหนัง
อ่ นะคะ ฉะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสปอนเซอร์อะไรของเราเลย
อ๋อ อันนี้เป็นเหตุบังเอิญครับเป็นเหตุบังเอิญนะครับ
ค่ะ อ่ะไม่ได้บังเอิญเห็นไหมล่ะ เออ
ซึ่งถ้าเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ
จะทราบดีว่าที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำไมต้องเป็นหมีแพนด้า
อ่า นี่เลยนะติดตามเรา
เราเก็บเก็บคำเฉลยเอาไว้ในโรงภาพยนตร์ครับ
อ่า เข้าโรงภาพยนตร์วันไหนคะพี่ปิง
เอ่อเข้าฉายวันที่ 9 มกราคมปี
ค่ะ
68 ครับ ปีนี้นั่นเอง
อ่า ปีนี้ถูกต้องแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวได้รับชมกันแล้วอีก 2 วันเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะ ฉะนั้นเรามาเล่นเกมกันดีกว่า วันนี้เขาบอกว่ามีเกมที่แบบเราต้องละลายพฤติกรรมกันด้วย
ครับผม
อ้าวเหรอ
อ่า ใช่ค่ะพี่ปิง
นี่มันกี่โมงแล้วเดี๋ยวเขาอยากจะดูหนังกันหรือยัง
ค่ะ
อ่ะ
ยังยังถึงเวลาแล้วยังคะ
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มนะ
หนึ่งทุ่มเองค่ะพี่
ตอนนี้รอ
อ่ะได้
พิง
รอรอพายุ
ขอเล่นเกมเล็ก ๆ ได้ไหมคะ
ได้เอาตามนั้น
เออ ชอบมากอะไรคะ
แต่ผม ผมต้องรีบกลับไปสี่ทุ่มฟังแต่โค้ดต่อ
ไอ
เออโอ้โห
เออ
พี่พี่แจ็คฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย เด็กเด็กไม่อยากเล่นหนังพี่
ค่ะ
มึงฟังเยอะจนบ้านไฟไหม้อะกูเห็น
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับ
ไม่ยอมปิด
อ่า
ครับ
ค่ะฝากด้วยพี่ๆสื่อมวลชนเดี๋ยวสัมภาษณ์กันได้เลย
ฟังแล้วหลับ
อ่าโอเคครับ
นะคะ
เมื่อกี้น้องบอกชวนเล่นเกมอะไรนะครับ
เรามาเล่นเกมค่ะ พี่พิงเรามีเกม ชื่อเกมว่า Knock Out ติ่งแตกกับแสนสนั่น อ่าไหนลองพูดสิคะ Knock Out ติ่งแตกกับแสนสนั่น
เอา น็อกเอา น็อกเอาติ่งแตกกับแสนสนั่น
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องพูดถูกต้อง โอเค เกมของเราอะไรคะ
โอ้ยเดี๋ยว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  ดูคนนี้พูด อ่ะ พูดสิน็อกเอาท์ติ่งแตก
อ่าพี่อาร์ต
มันจะออกอากาศได้เหรอครับ
ไม่ได้นะคะ เราอย่าพูดสิ่งไม่ดีขึ้นมาบนตรงตรงนี้นะคะ
เออ ครับ
ค่ะ
งั้นเอาใช้อันเมื่อกี้ดีกว่าครับ
อ่า
โอเค
นะคะ เกมนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่พิงจะต้องทำการเลือกผู้เล่น 4 ท่านเท่านั้น
อ่า
อ่า จะต้องมาแข่งขันกันนะคะโดยเรามีอุปกรณ์ด้วย เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ทีมงานของเราแจกอุปกรณ์ก่อน
อืม
นี่ เป็นอุปกรณ์ทำโทษ อ่า
อ๋อ
ถ้า
เฮียหน้าหน้าเหมือนป่าโน้ตเลยต้า
ผู้เข้าแข่งขันของเรา อ่า ใช่ค่ะ ใช่เลย ถ้าผู้เข้าแข่งขันของเราตอบไม่ดี ตอบผิด สามารถตีได้เลย
อ่า โอเคครับ
อ่า
เอ้ย
ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเจ็บหรือเปล่าไหนลอง
ได้
test ได้ไหมคะพี่โจ๊ก
มึงอ่านไหนลอง test ดิ ลอง test ดิ
เออ
ได้ครับ เวลาตีมันต้องตีจากข้างหลังใช่ไหม
อ่า
คือเราต้องง้างก่อน
ค่ะ เออ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
เออ มึงตีไม่เป็น ตีไม่เป็นเนี่ยตีให้ดูพี่พี่แจ๊คตีมาดูดิ
อ๋อ
ตีมาดู ตีไม่เป็นน่ะ
เออ
ตีไงนะพี่ยักษ์
แล้วตีตีไงตีไง
เตะเตะเตะกด
โอ้ย
เตะกดเตะเตะกด
อ๋อมันต้องกดลงใช่ไหม
กด เนี่ยจังหวะเนี้ย
ไม่เมื่อกี้ลืมกดต้าขอโทษขอโทษ เมื่อกี้ลืมกดลืมกด
ค่ะ เออ อ่
เออ
อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
า
ถือว่าได้.